ยิ่งใกล้ยิ่งสนุก ยิ่งมองชิดเท่าไหร่ ยิ่งแกะไม่ออก แต่องศาที่ชิดใกล้นี้กำลังมีอันตรายเข้ามาหานะครับ
ลักษณะการงอศีรษะนะคะหรือว่าก้มคอมามากเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อกระดูกสันหลังนะคะโดยเฉพาะบริเวณส่วนคอยิ่งถ้าเราอยู่ในลักษณะที่ก้มคอมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะแรงกระทำที่ทำต่อกระดูกตรงบริเวณต้นคอเนี่ยก็จะมากขึ้นมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้มีแนวโน้มที่จะกระดูกสันหลังบริเวณคอเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควรค่ะปัจจุบันที่พบมากขึ้นนะคะก็คือว่าเด็กเนี่ยมักจะมาด้วยปัญหาของปวดต้นคอมากขึ้นนะคะมีปวดคอปวดบ่าปวดสะบักนะคะซึ่งบางคนเนี่ยปวดมากจนกระทั่งมีอาการบางร้าวมาที่กระบอกตาก็มีค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือในวัยเด็กปกติแล้วเนี่ยยังไม่ควรจะมีอาการปวดเหล่านี้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบมากขึ้นเรื่อยๆก็มักจะมาจากการที่เด็กเนี่ยนั่งเล่นเกมเป็นระยะเวลานานนะคะนะคะแล้วก็เล่นเป็นประจำทุกวันโดยขาดการออกกำลังกายหรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆคือการปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะก็จะส่งผลต่อลักษณะท่าทางของเด็กเองเพราะฉะนั้นลักษณะท่าทางของเด็กอะค่ะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะคือการยืนหรือการนั่งของเขาเนี่ยจะมีจากคอยื่นมาด้านหน้านะคะแล้วก็ไหล่ห่อนะคะบางคนอาจจะไหล่โก่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลักษณะการนั่งบางคนนะคะอาจจะส่งผลถึง การเกิดภาวะกระดูกสันหลังคดได้ในอนาคตค่ะ
และท่านเชื่อไหมครับว่าการป้องกันอันตรายนี้ง่ายกว่าที่คิดครับ
นะคะวิธีการแก้ไขนะคะก็คือว่าเราจะจัด position หรือว่าท่าทางของเด็กนะคะให้อยู่ในแนวตรงและถ้าพนักพิงอะค่ะอยู่ห่างจากหลังมากเกินไปเราสามารถหาหมอนนะคะเข้ามาแทรกนะตรงจุดนี้ได้เพื่อให้ดักตรงมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นเรามีวิธีการแก้ไขโดยการก้มคอโดยจับลักษณะของเอ่อมือถือเนี่ยในลักษณะแขนอยู่ข้างลำตัวสองข้างนะคะแล้วก็ให้งอศอกเข้ามาให้ระดับของมือถือค่ะอยู่ใกล้กับระดับสายตาคือจะทำให้มีอาการ ปวดเมื่อยต่างๆบริเวณต้นคอบ่าต่างๆเหล่านี้นะคะลดลงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสังเกตว่าลักษณะของใบหูนะคะกับไหล่เนี่ยควรจะอยู่ในแนวเดียวกันนะคะอันนี้เป็นลักษณะท่าทางที่ถูกต้องในการนั่งเล่นมือถือค่ะ
แล้วเจอกันใหม่